อันนี้โซนขายอาหาร Take away ถ้าไปด้านนี้ก็จะเป็น grocery store ผักญี่ปุ่น อ๋อ อันนี้จะมีเป็น shop in shop แยกออกมา โจเนสึคาคามุ เป็นพวก cosmetics แล้วก็ skincare ของแบรนด์ญี่ปุ่น เจออย่างหนึ่งที่เราเล็งไว้ ข้าวจะมาซื้อข้าวญี่ปุ่น เห็นเขาบอกว่าอันนี้น่าซื้อ เพราะว่ามันไม่ต้องซาวไม่ต้องล้างเลย ข้าวนิกาตะ ทานดิบได้เลยไข่ไก่สดโมริกามะ ผงโรยข้าวโนริคามะ นี่ไงรสนี้ไงที่เรากินที่ร้านอ่ะ
หนูเอานี้นะ
ไอ้รูปลูกกุ๊กไก่อ่ะทำแพคเกจจิ้งน่ารักด้วย
หาละ
20 กรัม 99 บาท เอาไหม
อ้าว
เอาใส่รถเข็นเลย ตรงนี้มันถูกกว่านะ มัน
ไม่น่าเชื่อ
ไม่ได้เป็นแพ็กเกจน่ารักน่ารักอย่างนี้ไง แต่อันนี้เป็นซอง
เจ้าชอบ99
เพราะหนูแพ้แพ็กเกจจิ้งใช่ไหม อันนี้28 กรัม 65 บาทถูกกว่าอีก เจ๊ว่าไง
ชอบอันนี้
เจ๊ว่าแบบไหน
หนูชอบอันนี้เพราะว่ามันน่ารัก
อยากได้กุ๊กไก่เหรอ
มันมีแต่ถ้าซื้อแบบแพ็กเกจจิ้งมันสามารถเอาอันนี้ใส่ไปในนั้นได้เหรอ
ก็คือเอาไว้เติมใช่ไหม ดูซิจะเอาขนมอะไรกันบ้าง ที่นี่ขายเท่าไหร่ลูก อัลมอนด์โอซากาฟิช 99เหรอ เนี่ย ทาโร่ชีสเอาไหม
ไม่เอา
อ๋อ นี่คิดแคทชาเขียว แบบ 12 ห่อข้างใน 169 มีหลายรสเลยเนาะ นี่รส passion fruit รสสตรอเบอรี่ มีรสนม นี่นมสตรอเบอรี่ มีรสบ๊วยด้วยอ่ะ
รถอะไร
mini plum อ่ะ รสบ๊วยอ่ะ ใช่ปะ
ไม่ใช่
มันไม่ใช่ อันนี้ mini white chocolate with Valentine
บอกแล้ว
รสบ๊วยคือข้างล่างครับ หนูจะเอาเหรอ รส white chocolate
หนูไม่เอาอันนี้
หนูเปลี่ยน
อันนี้มัน เนี่ยอันนี้คืออะไร
อันนี้คือไดฟุกุ อันนี้มันรวมรส มีรสอะไรบ้างหรอ
อันนี้รสสตรอเบอรี่
สอดไส้มัชเมลโล่กับสตรอเบอรี่
กรอบ
ขนมผักข้าวโพดอบกรอบ เออใช่จริงๆด้วย เอาไหม เอารสอะไร
หนูเอารสข้าวโพด
มันข้าวโพดอยู่นี่ไงใช่ไหมเนี่ย ข้าวโพดนี่ไง
ใช่
หยิบไป โหห่อเยอะเหมือนกันนะเนี่ย 30 ห่อเล็กอยู่ข้างใน นี่เราจะกินกันกี่วันครับ กี่วันหมดครับเนี่ย
ไม่รู้นะ
วัน
ลองนับดูดีกว่า
มันมี30อ่ะเบนจะกินวันละกี่ห่ออ่ะ
เอาหนึ่ง
วันละหนึ่งก็30วันเดือนหนึ่งพอดีนะ
ใช่ อือฮึ
โอเค อันนี้ซื้อข้าวโพดปิ้งให้ลูกสาว
ส่งให้
แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อมันหวาน อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอไข่หวานแล้ว ไข่หวานอยู่นี่ ทามาโกยากิ ก็คือตรงนี้นาสต็อกปลาเป็นเชลฟ์โดยเฉพาะอยู่ตรงนี้เลย เลือกเอา มีแบบนี้ด้วยนะ โบนิโตะ stick รสกระเทียม กัดกินได้เลย นี่ใจละมามีอยากได้แบบนี้ เป็นผงเนื้อปลาโบนิโตะแห้งสไลด์แบบทำไมมิโซะเขามีแต่แบบ กึ่งสำเร็จรูป หรือไม่ก็ผสมน้ำดาชิแล้ว นี่มิโซะแดงจากวัดเคนโชกแถวเซนโค เขาดังเรื่องนี้ใช่ไหมอ่ะ ทำไมต้องเป็นในวัดด้วยล่ะ เซนโคจิไดระ เต้าเจี้ยวบด หมดอายุ 21 มกราคม 2022 มีอยู่2แบบ ต่างกันอย่างไร อันนี้มิโซะขาว มาจากวัดเซนโคเหมือนกัน หลวงพ่อปลุกเสกมาหรือเปล่า ถั่วเหลือง 45% ใช้ทำซุปเต้าเจี้ยวปรุงรสประกอบอาหาร ราคาเท่ากัน 269 มันต่างกันยังไงอะคะ พาไปตามหา Royal Milk Tea แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ ในที่สุดเราก็เจอ Royal Milk Tea
ในที่สุดเราก็ไม่เจอ
จะเอาเปล่าเบน
อ้าว
จะชงเป็นชานมกินครับ มันใช้นมฮอกไกโดแท้ 100% ไม่กลับไปเอาไอติม Coolish Ice รสวานิลา มันคล้ายๆไอติมอะลูก
ในรถวันนี้ล่ะ
อันนี้ครับ และอันนี้รสช็อกโกแลตครับ
นู่น
อันนี้เป็น Frozen Cider รสไซเดอร์ครับ ตัวนี้น่ากินอ่ะ ไอติมชาเขียว ดูมันแบบเข้มข้นมาก ลึกมากต้องผ่านโซน beauty ตอนแรกก็ว่าจะไม่เอา มาร์คหน้ารูปน้อง donki แต่สงสัยถ้าผ่านก็คงได้แวะอีกแน่
ตอนนี้เตรียมแล้ว
มีไหมมีไหม หนูหามาร์คหน้ารูปเพนกวินให้หมามีหน่อยสิ
ตอนนี้มันเป็นโซลาร์
นี่ไง face mask เอาไปลองกัน ใส่แล้วจะหน้าตาเหมือนเพนกวิน
เพราะว่าที่นี่ไหน
แผ่นละ 99 บาท
มามีหนูก็อยากหน้าตาเหมือนเพนกวิน
หนูอยากมาร์กหน้าเหรอ อ่ะ ให้เอาแผ่นหนึ่ง
หนูไม่เอา หนูก็ของเล่นนะเนี่ย
อ๋อมีของเล่นด้วยอ่ะ
คิดว่าจะซื้อเหรอ
ไม่ซื้อเนาะ ไปอุปกรณ์แคมปิ้ง
จะไม่เคยซื้อ้
เข้าของเครื่องใช โอ้โห แคชเชียร์
ในถึงในเรื่องตัวการ์ตูน
ลึกลับมากค่ะ เอาหนูมีนี่ด้วยแหละ พีเจินแปรงสีฟันเบบีแต่เราไม่ต้องใช้แล้วเนาะ นี่อะไรอ่ะ
นี่ไง
อ๋อ